ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพุธกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพล กุมกันในเรือนการเงินไปจนถึงวันที่3มีนาคม นะต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับการเงินการทองคุณมีมุมที่ดีนะครับมีแรงขับเคลื่อนในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์นะสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานคือดาวเวลาดาว อีกดวงหนึ่งที่มันเป็นคู่ที่ทำให้เกิดพลังงานที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีแรงขับเคลื่อนดีๆเข้ามาทางด้านจิตใจนะฮะเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย ดาวพุธกับดาวเสาร์ห่วงคู่ในเรือนเงินคู่สมพลกำลังในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์เกิดขึ้นในดวงชะตา ยังมีดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนเงินเนี่ย ก็ต้องบอกว่าความเจริญทางการเงินจะเกิดบางท่านที่มีรายได้จากต่างประเทศหรือค้าขายกับชาวต่างชาติหรือ มีความเกี่ยวพันทางการเงินเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับการสอนการศึกษาการศาสนานี่ดีใครที่รอเงินจากผู้ใหญ่จะได้ รวมไปถึงว่าดาว เจ้าเรือนอลีก็อยู่ในเรือนเงินด้วยมันแปลว่ารายจ่ายอาจจะเยอะนะครับจะมีเรื่องให้จ่ายไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวหรือของที่พังเสียหายนะฮะหรือเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับบุตรบริวารก็เป็นไปได้ได้ซื้อยาก็ได้ในช่วงนี้ นะซื้อยาแก้ดวงนะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับมันยังมีอีกอย่างหนึ่งว่า จะมีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินทองทองดาวพุธไปอยู่ในเรือนราหูระวังเอกสารทางการเงินจะมีปัญหา หรือมีคนผิดสัญญาทางการเงินกับคุณดาวมรณะอยู่ในเรือนเงิน ใครทำนำเข้าส่งออกจะดีนะครับรวมไปถึงว่าในช่วงนี้เนี่ยใครที่รอมรดกก็จะมีโอกาสได้แต่ต้องระวังการรักษาทรัพย์สินไว้ให้ดีเวลาได้มากับต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว จะได้ซื้อของบางอย่างที่พังแล้วนะฮะที่เสียแล้วนะฮะ กลับคืนมานะครับหรือได้ซ่อมใช้เงินเป็นการซ่อมแซมปรับปรุง สิ่งของบางสิ่ง ดาวมหาอุดเป็นดาวลาภะทับชะตาไปจนถึงวันที่16มีนาคมบางท่านจะถูกรางวัลนะ มีโชคฟุก นะครับมีช่องทางรายได้เสริมมีช่องทางรายได้เพิ่ม มีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่ม มี product มีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆในการค้าขายได้กำไรนะครับเกิดขึ้นช่วงนี้ก็ไปโฟกัสในเรื่องของลาภผลหมายถึงว่าช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้เพิ่มนะฮะจะดีนะฮะเพราะว่าดาวลาภะทับชะตามันแปลว่าอยู่ดีๆมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารให้ผลประโยชน์นะกิจกรรมใดๆที่ทำได้ผลประโยชน์เกิดลาภผลต่างๆเข้ามาบางท่านจะได้มีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะมันแปลว่าจะ มีคนในครอบครัวมาเกิดกิจกรรมร่วมหรือเอาใจมาผูกพันและโฟกัสกับชีวิตคุณมากขึ้น มันแปลอีกอย่างหนึ่งว่าบางท่านจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ได้ของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้าน ดาวพระศุกร์กุมจุดเกิดร่วมกับดาวพระอังคารอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่ 9 มีนาคม ถึงจะย้าย ดาวศุกร์กุมจุดเกิดช่วงนี้เนี่ยนะครับเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมเสน่ห์แรง เป็นที่ต้องจิตต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามนะครับนะหญิงนางใดโสดเนี่ย นะก็ระวังเสียเนื้อเสียตัวนะดาวคู่กามารมณ์ทับชะตา จะไปไหนมาไหนกับผู้ชาย2ต่อ2จะถูกปลุกปั้มเดี๋ยวก่อนมาดูดวงต่อนะเดี๋ยว อธิบายก่อนอันนี้เป็นการทายรวมๆนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ดวงคนเราลัคนาเดียวกันใช่ว่าดวงจะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นแนวทางแค่เพราะดาวจรนะอันนี้ผมแนะนำสำหรับท่านใดอยากจะรู้วาสนาของตนนะครับ ผมแนะนำไปดูดวงกับลูกศิษย์ผมเลยนะอันเนี้ยผมแนะนำที่ถูกๆให้นะฮะ499 บาท499 บาทคุณจะได้3ชุดข้อมูลนะครับซึ่งเขาดูแม่นนะเขามีลูกค้าบอกต่อมากมายนะฮะคิวยาวหน่อยต้องรอหน่อย3ชุดข้อมูลในแบบเขาจะคุณไม่ต้องไปนัดอะไรมากมายก็คือโอนเงินไปแล้วก็เขาก็จะส่งคลิปให้คุณในทางไลน์นั่นแหละนะติดต่อทางไลน์ผม3ชุดข้อมูลคือ1คุณจะได้พื้นชะตา แล้วก็อนาคต1ปีแล้วก็ตอบคำถามให้คุณ5ข้อพื้นชะตาคือการอุปมาอุปไมยตำแหน่งดวงดาวในขณะที่คุณเกิดวันเดือนปีพศเวลาเกิดเนี่ยนะฮะ มาอ่านชีวิตนะฮะว่าการงานการเงินวาสนาชะตาจะอยู่สูงต่ำเพียงใดจะปรากฏในพื้นชะตา ไม่ใช่ว่าต้องเกิดตอนนี้นะครับบางคนเนี่ยที่ผมดูนะมีลูกค้าโทรมาดูดวงกับผมอายุ60กว่า ผมทายแบบพื้นดวงชะตาเขาเนี่ยทายเสร็จเขาบอกว่า ถูกตรงหมดทุกอย่างนะฮะเพราะว่ามันปลายชีวิตเขาแล้ว นะเขาหลักทรัพย์ก็เสียหายเงินก็เสียหายนะฮะเป็นระดับด็อกเตอร์นะครับ นะอันนี้ก็ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า แต่ก่อนเขามีโรงงานนะฮะ3โรงงาน มีโรงงาน3โรงงานก็คือโดนปลอมแปลงเอกสารแล้วยึดโรงงานไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยถ้าดวงเราเสียมันเป็นกรรมเรา บางคนนะจากจนอยู่นะฮะถ้าดวงบอกจะรวยวันหนึ่งก็ต้องรวยก็จะมีแนวทางในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์ได้นี่เป็นพื้นชะตาบางคนเนี่ยดาวในดวงชะตาเสียหมดนะแต่ดาวคู่ครองเด่นดาวเดียว นะฮะนำพาชีวิตสู่ความเจริญได้เลยก็มี นี่ก็ไปดูพื้นดวงชะตาคุณก็จะเห็นการงานการเงินความรักนะฮะต่างๆนะความสูงส่งนะจะได้เป็นระดับผู้อำนวยการเจ้าของกิจการไหมนะก็แนะนำลูกศิษย์ผมเลยนะติดต่อไลน์worayano3หรือไลน์ด้านล่างช่อง YouTube หรือหน้าช่อง TikTok หรือด้านบนเนี่ยนะฮะ ก็จองคิวเอา ทีนี้เนี่ยนะครับมาดูดวงต่อนะ คือต้องบอกว่าราศีของคุณเนี่ยมันจะมีดาวศุกร์เนี่ย ทับดวงอยู่เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยบางคนได้บุตรบริวารใหม่ได้ลูกค้ารายใหม่ก็ได้ ได้ลาภจากลูกค้าได้ลาภจากบุตรบริวาร นะฮะได้บุตรบริวารเข้ามาเอาอกเอาใจมาช่วยเหลือสนับสนุน นะฮะมันแปลว่าได้ของถูกใจของถูกจิตได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้ทองคำได้ของสวยงาม มันจะแปลอีกหนึ่งว่าเป็นช่วงที่จะเนื้อหอมดึงดูดมาก รวมไปถึงว่า บางท่านก็จะแต่งกับงานวิถีชีวิตปลูกติดไปกับงานสามารถสร้างงานจากไม่มีให้มีได้ รวมไปถึงว่า ทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมได้ลาภจากการทำงานนะฮะผลของงานเกิดนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆในช่วงนี้ มีโอกาสเจอญาติเก่ามิตรสหายเก่าเครือข่ายเก่าๆนะฮะเพื่อนเก่าๆที่นานๆแรมปีไม่ได้เจอหลายปีหลายเดือนนะฮะ ในดวงดาวเนี่ยหลังจากวันที่ 26 ดาวการเงินคุณจะถูกดาวพระเกตเข้ามาร่วมนะฮะหัวกับหางเจอกันให้กำลังกันภายใน45วันบางท่านอาจจะมีโชคใหญ่เรื่องเงิน ได้เงินเก่าก็ได้ได้เงินมรดกก็ได้หรือได้เงินก้อนก็ได้มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเงิน นะฮะนะตั้งแต่26กุมภาพันธ์ไป45วันเนี่ยนะครับ แล้วก็ ดาว พุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะฮะในวันที่3นะอาจจะมีความเจริญจากเครือข่าย connection นะฮะที่ติดต่อนะเกิดขึ้นได้ด้วยแต่ก็ ดาวพุธไปร่วมกับราหูด้วยมันก็จะแปลว่าต้องระวังเอกสารทางการเงินจะมีปัญหานะหรือว่าต้องระวังมีปากเสียงเรื่องเงินกับคนอื่นนะฮะ ต้องระวังสัญญาต่างๆทางการเงินนะต้องรอบคอบหรือมีปากเสียงกับใครบางคนเพราะเรื่องเงินเงินทองทองหรือเพราะเรื่องใดๆก็ตามก็เกิดขึ้นได้นะฉะนั้นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดวงคนเราไม่เหมือนกันก็ต้องไปเช็คดวงเอานะฮะอันนี้ไปดูเป็นแนวทางให้นะฮะสำหรับท่านใดนะฮะอยากจะมีของมงคลเป็นวัตถุมงคลนะฮะที่พิธีกรรมดีนะฮะ นะแล้วก็เป็นศาสตร์โบราณนะฮะในการปลุกเสกนะฮะ นี่ผมจะแนะนำเลยนะฮะเป็นเครื่องรางนะฮะนี่คือพระพิฆเนศรุ่นมหาเศรษฐีนะฮะก่อนเอาให้ดูเพิ่มเดี๋ยวผม ขอเอาประสบการณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันเนี้ยเครื่องรางอันนี้ผมเก็บไว้ให้ผมเองด้วยนะ2 องค์นะพิธีกรรมดีมากผมศึกษามาตามตำราโบราณตามตำราพระเวทที่มีมากว่า 3,500 ถึง 5,000 ปีนะฮะแล้วก็ใช้ศาสตร์ทางโหราศาสตร์ภารตะ นะฮะเข้ามาหาฤกษ์ชั้นสูงตามตำแหน่งดวงดาวที่ดีนะฮะ อันเนี้ย เขาไลน์มาบอกว่าเขามีโชคได้เงิน 200,000 เนี่ยสวัสดีค่ะเนี่ย พอดีบูชาพระพิฆเนศเนี่ยไปเนี่ย ได้โชค 200,000 อัศจรรย์มากๆและได้โชคจากแฟนด้วยมาซื้อทอง ได้โชคจากแฟนด้วยเขาซื้อทองให้หนูด้วย5 บาทไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหรือเชื่อมากๆคบกันมานานเขาไม่เคยซื้อของมีค่าราคาสูงขนาดนี้ให้หนูเลยหนูเอาไปห้อยคอแค่สัปดาห์เดียวเองเกิดโชคจริงๆนี่เป็นประสบการณ์นะเนี่ยเขาก็ส่ง เนี่ยเลขบัญชีมาให้ดูเนี่ยก็ปิดชื่อเขาไว้หน่อยนะ 200,000เนี่ยเขาได้นะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์นะ เป็นความเชื่อของเขานะฮะก็มีประสบการณ์เยอะนะเอามาให้ดูเพียงส่วนหนึ่ง อันนี้สวัสดีเนี่ยนะฮะได้บูชาพระพิฆเนศรุ่นมหาเศรษฐีของอาจารย์มา2 องค์เนี่ยให้สามี1 องค์เมื่อวาน ขอพรเกิดโชคใหญ่นะพี่ถูกหวยต่างประเทศรวมๆ500,000 กว่าบาท อัศจรรย์มากๆพระพิฆเนศของอาจารย์รุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมคงดีจริงๆพอดีที่บ้านบูชาอยู่ด้วยปางอื่นแต่ก็เรื่อยๆพอได้รุ่นนี้ของอาจารย์มันดีมากๆเพราะวันที่ได้รับมาใน3 วันแรกพี่ฝันว่าพระพิฆเนศมาเป่าหัว เหลือเชื่อมากๆนะอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์นะฮะในการบูชาพระพิฆเนศนะรุ่นมหาเศรษฐีรุ่นนี้นี่คือปลุกเสกตามตำราพราหมณ์โบราณ นะฮะตำราพระเวทที่มีมากว่า 5,000 ปีได้นะ มันแล้วแต่ไองานวิจัยเขานะบางงานวิจัยว่า 3,500 ถึง 5,000 ปีแต่ประมาณ 5,000 ปีนั่นแหละ ตำราพระเวทเนี่ย แล้วก็ มีการปลุกเสกเนี่ยก็ใช้ฤกษ์ตำแหน่งดวงดาวจากวิชาโหราศาสตร์ภารตะเป็นต้นสายโหราศาสตร์ไทยนะเพื่อรับเอาตำแหน่งดวงดาวที่ดีทำให้วัตถุเราที่เราสร้างเนี่ยมีความมงคล มีความเชื่อว่าตรงนี้จะเสริมในเรื่องของประทานพรในเรื่องของโชคลาภ นะเงินทอง นะฮะ ความสำเร็จความรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ต่างๆปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะนี่คือพระพิฆเนศรุ่นมหาเศรษฐีนะท่านใดอยากได้หมดแล้วหมดเลยนะ ฮะ ก็เอาไปห้อยคอก็ได้หรือคุณจะเอาไปติดหน้ารถคุณนะคุณขับรถอ่ะเอาไปติดตรงหน้ารถก็ได้นะ ฮะอันนี้ก็ ส่งให้ถึงที่นะครับนะท่านใดอยากจะได้นะ ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างช่อง YouTube นะติดต่อไปได้นะฮะหรือว่าหน้าช่อง TikTok ก็จะมีลิงก์ไลน์แอดหรือไลน์worayano3ที่ขึ้นด้านบนเนี่ย นะฮะวันนี้สวัสดีครับ